จะพามาดูตลาดเช้านะครับ ยี่สิบบาทหมดเลยล่ะ
อันนี้ยี่สิบหมดครับ
ครับมะม่วงยี่สิบ
ครับยังครับก็อันเดียวกันนะ
ข้าวโพดยี่สิบบาทสองฝัก นี่ครับกล้วย
อันนี้มกไข่ปลาครับ
แบบสับยี่สิบบาท
มาเลยเป็นเนี่ยแก้หายหายวะ สิบสามห้าครับ สามห้า เออหายสิบห้า ครับ
นี่กี่บาทครับลุง
สิบบาท
สิบบาทนะกุ้งจอม สิบบาทหมดแล้วอันนี้กับข้าวหน่อยโอ้ถูกถูกมากนะสิบบาท ตรงนี้อันนี้อะไรลาบหมู
ยี่สิบห้าครับ
ลาบหมูกุ้งจอมสิบบาท ลาบไก่
ครับแบบหมูครับหมกปลาซิวครับลาบไก่อันนี้ ลำโคโยตี้อันนี้หมกกุ้งปลาครับกุ้งปลา
โอ้สองถุง ยี่สิบบาทอ่ะ
ครับ หมูนี้ก็ห้าบาท
เอาข้าวเหนียวห่อนึงลุง
ครับยี่สิบห้าครับ
อันนี้ห่อ
ครับ
ครับยี่สิบห้าบาทนี่อร่อยมาก แล้วก็กี่บาทเนี่ยลุง
ยี่สิบครับ
ยี่สิบเหรออ๋อนี่ถุงละยี่สิบหมดเลยเนาะ
ครับ
อืม
ครับครับ
กล่องเท่าไหร่ครับเนี่ย
กล่องละสี่สิบบาทลูกค้า
สี่สิบอ๋อสี่สิบหมดเลยเหรอ
อันนี้อันนี้สามอันนี้สามสิบลูกอันนี้สามห้า
อ๋อ
มีกล่องเล็กกล่องเดียวค่ะสี่สิบ
อ๋อสอง
ไม่มีไข่ก็สามสิบ มีไข่
กล่องกี่บาทครับ
สามสิบบาท
สามหมดสามสิบบาทหมดเลยเหรอ โอ้สาม
ทุกอย่างเลยจ้า
สามสิบบาททุกอย่าง ได้เยอะมาก
สามสิบกับข้าวก็สามสิบกล่องก็สามสิบนะคะ
อืมอืม ยี่สิบเนาะซื้อไป นี่ครับก็เป็นตลาดเช้านะครับผม นี่ครับลานจอดรถกว้างขวางนะครับ นี่ครับ สำหรับคนที่ไม่ได้ทำกับข้าวมานะครับผมก็แวะซื้อตลาดเช้านะครับผมนี่บรรยากาศตอนเช้า ก็ได้กับข้าวไปนะครับผม ถุงละสิบบาทนะครับสองถุงยี่สิบข้าวเหนียวห้าบาทเป็นยี่สิบห้าบาท